สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่นานาพยากรณ์ Channel นะคะ และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนกันยายนนะคะ ต้องขออภัยในความล่าช้านะคะของเดือนนี้นะคะ เนื่องจากว่าแม่หมอเนี่ยนะคะป่วยนะคะ ต้องเข้าห้องผ่าตัดนะคะ ก็เลยมาอัพคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยช้านิดนึงนะคะ หวังว่าจะไม่ว่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่องนานาพยากรณ์ของเรานะคะ จะใช้ลัคนาเป็นการดูเป็นหลักนะคะ เพราะว่าจะมีความแม่นยำกว่ามาก ถ้าใครที่ยังไม่ทราบลัคนาตัวเองนะคะ คุณสามารถไปตรวจเช็คได้นะคะ นานาได้ทำคลิปแยกต่างหากไว้ให้แล้วนะคะ วิธีตรวจลัคนาของตัวคุณเองนะคะ สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ทราบลัคนาตัวเองแล้วนะคะ เราไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้ดาวดวงแรกที่จะย้ายนั่นก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าบ้านโชคลาภแล้วก็ครอบครัวนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะเขายังส่งผลส่งอิทธิพลนะคะ ในเรื่องเงินและก็ความรักอีกด้วยนะคะ จะการย้ายเข้ามาครั้งนี้นะคะ จะย้ายเข้ามาสู่ตำแหน่งการเงินค่ะ ตั้งแต่วันที่สองกันยายนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยจะดีมากๆเลย หาเงินได้ง่ายนะคะ เงินเนี่ยไม่ขาดมือเลย แต่ก็มาไวไปไวเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะ อะไรที่ได้มาง่ายๆ มักจะหมดไว แต่ถ้าคุณได้เงินมาแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นทรัพย์สินก็จะสามารถเพิ่มพูนตรงนี้ได้ คุณอาจได้เงินหรือว่าทรัพย์สินจากครอบครัวหรือจากการขายบ้านขายที่ดินได้นะคะ หากเป็นไปตามคำทำนายก็ยินดีด้วยนะคะ ทรัพย์สินที่ถือครองอยู่เนี่ยทำเงินได้รับทรัพย์กันเต็มๆเลยนะคะ โอ้โห น่าชื่นใจนะคะ เปิดมาก็เป็นเรื่องน่ายินดีแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเป็นดาวพุธนะคะ ดาวพุธนะคะ ก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆ คำพูดนะคะ การเจรจาสื่อสารโซเชียลนะคะแล้วก็เป็นเจ้าบ้านความเสียหายแล้วก็สังคมด้วยนะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เข้ามาในตำแหน่งการเงินเช่นกันค่ะ อยู่ตั้งแต่วันที่สองกันยายนถึงวันที่สามตุลาคมนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเงินขึ้นนะคะ ไม่มากก็น้อย ขอให้เป็นเงินที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายเห็นไหม อย่างที่บอกไปนะคะ ว่ามาง่ายก็ไปง่าย อย่างที่บอกไป เอ่อเนาะเมื่อกี้นะคะที่บอกว่าดาวศุกร์เนาะเมื่อได้เงินมาแล้วนะคะควรสำรองค่าใช้จ่ายเอาไว้เพราะคุณยังมีเกณฑ์ที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอยู่การวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยคุณได้นะคะช่วงนี้ค้าขายออนไลน์เด่นมากใครที่ทำช่องทางนี้อยู่แล้วช่วงนี้จะได้เงินดีทีเดียวยิ่งขายค้าขายกับต่างประเทศยิ่งดีนะคะขอให้เงินไหลมาเทมาเลยเอ้าอ่าต่อมาค่ะ ต่อมานะคะพระอาทิตย์ค่ะพระอาทิตย์เป็นเจ้าบ้านการเงินค่ะเข้ามาในตำแหน่งสังคมนะคะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมโอ้โหก็วนเวียนอยู่กับการเงินเนาะเดือนนี้นะคะช่วงนี้การเงินของคุณนะคะเป็นขาขึ้นจริงๆเลยเจรจาค้าขายราบรื่นดีที่มาของเงินของคุณในช่วงนี้นะคะมาจากผู้คนโซเชียลออนไลน์การพูดคุยเห็นไหมมันสอดคล้องกันตั้งแต่ดาวศุกร์ดาวพุธนะคะแล้วก็มาพระอาทิตย์แล้วนะคะก็ให้คุณเนี่ยนะคะสื่อสารกับคนเยอะๆนะคะเดินทางแถมช่วงนี้คุณยังโดดเด่นเอามากๆเลยตอนนี้นะคะโชคเข้าข้างคุณแล้วขอให้ทำดีที่สุดละกันนะคะคือช่วงเวลาที่ควรตักตวงเนี่ยก็ควรตักตวงนะเพราะว่าช่วงเวลาแบบนี้นะมันไม่ได้มีบ่อยๆนะคะอย่างน้อยเนี่ยหนึ่ง หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะคะหนึ่ง หนึ่งปีเนี่ยดาวจะโคจรมาอะไรแบบนี้ครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรียกว่าโกยได้โกยเลยนะคะชาวกรกฎ ต่อมานะคะดาวที่จะย้ายเป็นครั้งสุดท้ายนะคะก็คือดาวศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะคะเจ้าบ้านโชคลาภและครอบครัวเนอะย้ายเข้ามาตำแหน่งสังคมค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะช่วงนี้ดาวศุกร์เข้าบอกเลยว่ามีเสน่ห์มากนะคะคนโสดเนี่ยควรแต่งตัวให้ดูดีออกไปเจอผู้คนเพื่อนฝูงอาจมีใครมาปิ๊งคุณก็เป็นได้นะส่วนคนที่ไม่โสดนะคะก็อาจจะเจอ connection ใหม่ๆจากการพบเจอผู้คนช่วงนี้นะยังไงก็ให้ออกไปเจอคนบ่อยๆแล้วกันนะคะอาจจะไปสัมมนาไปเรียนเพิ่มเติมเรียนพิเศษเรียนวิชาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะได้พบเจอผู้คนใหม่ๆนะคะเป็นต้น ในนะคะเราก็จะโชคดีนะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยออกไปเจอคนเยอะๆนะคะกับครอบครัวเนี่ยนะคะก็สนิทกันดีรักใคร่สามัคคีหรือนะคะคุณอาจจะมีโอกาสได้ออกไปเที่ยวเดินทางกับครอบครัวบางคนเนี่ยอาจจะสนิทกับเพื่อนนะคะเหมือนคนในครอบครัวก็เป็นได้นะคะ ก็สรุปเลยนะคะ เดือนนี้ดวงการเงินเด่นมากโชคลาภทางด้านการเงินสูงนะคะเอ่อถ้าใครเนี่ยอยากเสี่ยงดวงก็ลองดูได้แต่นานาไม่รับประกันนะคะว่าจะถูกหรือเปล่านะคะแค่บอกว่าเออลองดูได้นะคะถ้าไม่มีดาวคู่ศัตรูในพื้นดวงเนี่ยการเงินจะปังมากแต่ถ้ามีดาวคู่ศัตรูเมื่อไหร่เนี่ยนะคะความปังก็จะลดลงตามลำดับนะคะของความ แรงของดาวนั้นๆนะคะ ซึ่งคุณจะรู้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อคุณรู้พื้นดวงตัวเองนะคะ แน่นอนว่าการทำนายแบบนี้นะไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะ อยากให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางคร่าวๆพอ หากต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆควรปรึกษาเอ่อซินแสหรือว่าหมอดูนะคะ ที่คุณไว้ใจหรือว่าสบายใจเนี่ยแบบส่วนตัวนะคะ จะมีประโยชน์มากกว่านะคะ หากคุณต้องการปรึกษานานาก็จะยินดีมากๆเลยนะคะ ติดต่อตาม ไลน์ ไอ ดี ที่ได้ขึ้นมาให้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ